ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับอยู่กับ map มีชื่อว่า Anime Evolution นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าวะ Evolution นะคืออนิเมะใหม่เลยนะครับ คือแบบนี้ยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับ อันนี้คือเขาให้ทดลองเล่น ห้า ชั่วโมงนะครับทุกคน แต่แบบมันก็มันนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน อันนี้เห็นไหมอ่าเขาเพิ่งลงประมาณอ่าวันนี้เจ็ดโมงนะครับ ถามว่าพี่เอาดิสอันนี้เอามาจากไหนนะครับ พี่เอามาจากแบบ เอ พี เอส นะครับ พี่ไม่รู้ว่ามันมันใช่ เอ เอส สอง หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าซีซั่นสองหรือเปล่านะ แต่มันก็ไม่น่าเหมือนซีซั่นสองป่ะ ไม่น่าใช่ซีซั่นสองนะครับ พี่มองว่าไม่น่าใช่อ่าแบบ เอ พี เอส หรอก แต่เขาก็อ่าเอาลิงก์ map อันนี้มาให้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเขาบอกว่า ห้า ชั่วโมงครับ ให้ทดลองเล่นนะ เดี๋ยวพี่จะทดลองเล่นดีว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน นี่ ถามว่าพี่รู้เรื่องไง พี่แปลครับ แปลแปลภาษาครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆ อีกไม่นานก่อนเกมจะเปิดตัว งั้นผมขอเปิดเกม ห้า ชั่วโมงให้สนุกนะ อันนี้เขาเขียนบอกนะครับ แล้วก็อ่าบรรทัดที่สองนะ บรรทัดที่สองเขาบอกว่าหากต้องการลบอัตโนมัติโปรดคลิกในเครื่องบินลบก่อนอัญเชิญ ก็เหมือนลบอาลบตัวเปิดไข่นั่นแหละ แล้วก็อันที่สามอ่านว่าอะไร ทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนวางจำหน่ายก็คือก่อนจะเปิดเซิร์ฟนะครับ เหมือนเปิด เออก่อนจะเปิดอะเหมือนเหมือนก่อนจะเปิดเกมเอาง่ายๆเออสรุปอะเหมือนก่อนจะเปิดเปิดเกมอะเขาก็อ่าอันเนี้ยครั้งสุดท้ายแล้วทดลองเล่นเขาก็จะเปิดจริงแล้วนะครับ ทุกคน แล้วเราก็อ่าเข้ามาส่วนในเกมของเขาเลยนะ ทุกคนก็เป็นแบบอนิเมะอ่าอันนี้คือวันพีซนะแต่โมเดลก็สวยนะครับสวยสวยอยู่นะ สวยอยู่นะวันพีซอ่ะเอาผมทะลุแต่โมเดลก็สวยอยู่นะครับ สวยเลยแหละเออก็ปกตินะครับ เกมก็เหมือนคล้ายๆ เปิดด่านวิ่งเปิดด่านปกตินะครับ วิ่งเปิดด่าน แต่ก่อนจะเปิดด่านนี่คือ เห็นประตูปะแปดหมื่น เค คือเราต้องต่อยเนี่ย ต่อยแปดประมาณแปดหมื่นครั้งอ่ะก็แปดหมื่นครั้งอ่ะต่อยแปดหมื่นครั้งพี่เพิ่งได้แค่ร้อยเองอ่ะแต่ก็ฟาร์มยากอยู่นะทุกคนมีเปิดไข่ด้วยเดี๋ยวดูดีว่าอ่าเปิดไข่ยังไงครับทุกคนถามว่าเปิดไข่ใช้อะไรเปิดนะครับ ก็ใช้อันนี้นะ เห็นไหมใช้เงินรูปเหรียญนะครับก็คือรูปเหรียญนะ เปิดไข่นะครับไอ้รูปสายไอ้รูปสายฟ้านี่คือ damage นะทุกคน damage ต่อยพวกนี้นะ damage นะเห็นไหมเจ็ดร้อยสองสองก็คือ damage ที่ต่อยของพี่นะครับ damage ไอ้สายฟ้าเนี่ย damage มันก็อ่าทำให้ต่อยแรงขึ้นนะครับ แล้วเราก็ได้เงินเห็นไหมได้เหรียญเต็มเลยเนี่ยถ้าเรายิ่งต่อยตัวเราก็ได้ยิ่งได้เหรียญนะครับ ถามว่าเอาเหรียญมาจากไหนนะโอ้โหวันนี้สี่แสนนะครับสี่แสนกว่าเลยเลือดไม่ไหวนะทุกคนเดี๋ยวเราเปิดไข่ดีกว่า เปิดสักสามไข่ให้มี auto ได้ auto ได้ไหมไม่ได้ เอาสามไข่ก่อนก็ได้ อุ้ยอันนี้คือหน้าเปิดไข่นะครับโอ้โหลูฟี่เกียร์ <laughs> ลูฟี่หนึ่งดาวเองเหรอนายโอ้โหหนึ่งดาวเองลูฟี่ โอ้โหลูฟี่ทั้งนั้นเลยอะทุกคนดวงพี่แบบโคตรเกลือหกสิบเปอร์เซ็นต์พี่ได้สามสามสามลูกคือได้ลูฟี่หมดเลยนะครับโอ้ยโซโลมันสามดาวอ่ะ อ่ะพี่เอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกัน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ใส่กระเป๋านะครับลูกกระเป๋านะกดกระเป๋าเราใส่ได้ทั้งหมดสามตัวนะครับเฮ้ยพี่ได้อ่าเฮ้ยพี่ได้ตอนไหนวะ ได้ไอ้นี่ไอ้หนวดขาวเฉยเลยหนวดขาวมาหุ้ย หนวดขาวมาเจ็ดเลยนะทุกคน อุ้ยเราต่อยสิบห้าแล้วเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมเราต่อยสิบห้าแล้ว ต่อยสิบห้าแล้วเมื่อกี้เราต่อยหนึ่งนะทุกคนมันเพิ่มแต่ละตัวเท่าไหร่อ่ะอ่าเห็นปะมันเพิ่มเลขเจ็ดเลขห้าเลขสองก็เพิ่มไปอ่ะเราก็เพิ่มยากอยู่ดีครับเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน ฟาร์มไปเรื่อยๆแบบชิวๆของเรานะครับ แล้วก็อันนี้คือมีป้ายบอร์ดเซิร์ฟ test ด้วยว่ะ ป้ายบอร์ดเซิร์ฟ test นะครับทุกคน อันนี้ย้ำว่าเซิร์ฟ test อยู่นะเซิร์ฟเซิร์ฟ test อยู่อันนี้คือ re-rank นะครับ re-rank เป็นคูณสองเพิ่มขึ้นอีกนะครับปกติอันนี้ภารกิจนะครับภารกิจ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อใส่ตัวเหรอเฮ้ยพี่แปลงร่างเป็นอันนี้ว่ะซันจิว่ะทุกคน อ๋อใส่ตัวทุกคนเฮ้ยพี่พี่แปลงร่างเป็นหนวดขาวใช่ไหมเฮ้ยพลังมันเพิ่มขึ้นด้วย พลังเพิ่มขึ้นว่ะทุกคน พลังมันเพิ่มขึ้นคูณเจ็ดเหรอเหมือนมันเขียนว่าคูณเจ็ดนะครับ พลังเพิ่มขึ้นคูณเจ็ด เห็นปะ ร้อยยี่สิบแล้วว่ะตอนนี้คือร้อยยี่สิบแล้วว่ะ พี่แปลงร่างเป็นหนวดขาวว่ะทุกคน หนวดขาวต่อยวะไม่ใช่ดาบวะ อุ้ยมันก็ฟาร์มง่ายขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ต่อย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  damage พี่เจ็ดพันแล้วตอนนั้นทุกคนมันก็ฟาร์มง่ายอยู่นะอย่าลืมไปเปลี่ยนตัวนะถ้าเราได้ตัวตึงๆอ่ะ วันนี้พ่อกำลังไปช่วยเอสขอกำลังใจด้วยนะ <laughs> เคยเห็นปะในรูปอะคนฮาทุกคนพี่เคยเห็นนะไอไอกลุ่มวันพีซอะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับแบบใหม่กำลังมานะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you crush บ๊ายบาย
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้ smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักศักดิ์